กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฮปปี้การเกษตรที่เคารพรักทุกท่านค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้นะคะ สาวรัตน์แฮปปี้การเกษตรสาขาขอนแก่นพี่น้องพาพ่อแม่พี่น้องมาชมแปลง ข้าวเหนียวกีบเดียวค่ะพี่น้องเป็นข้าวเหนียวนาปีนะคะ อีกสายพันธุ์หนึ่งสายพันธุ์ใหม่นะคะ พี่น้องที่ กำลังมาแรงตอนนี้ค่ะพี่น้องเบื้องต้นเพิ่นสูงใหญ่เขียวขจีขนาดค่ะพี่น้องตอนนี้เพิ่นกำลังม่านใหญ่ม่านเป่งใกล้สิสอดแล้วค่ะพี่น้องเดี๋ยวสาวรัตน์สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไกลๆเด้อค่ะเด้อโอ้ยงามเลยพี่น้องพุ่นโอ้ยต้นเขียวขนาดเลยค่ะ นี่เลยค่ะพี่น้องค่ะห่วงนี้นะคะ เพิ่นก็ได้สอดออกมาแล้วค่ะ พี่น้องเบิ่งห่วงเพิ่นดูค่ะบุ้ยพุ่นนะคะ นี่ลักษณะของ เมล็ดนะคะ ที่เพิ่นสอดออกมาใหม่ของข้าวเหนียวกีบเดียวค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะส่วนข้าวเหนียวกีบเดียวเด้อค่ะพี่น้องลักษณะประจำพันธุ์ของเพิ่นเด้อค่ะ ก็เป็นข้าวเหนียวนาปีค่ะพี่น้องอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะ ซึ่งมีลำต้นสูงนะคะพี่น้องพุ่นนะ สูงประมาณ 160ถึง170เซนติเมตรค่ะพี่น้องเดี๋ยวสารสิผ้าพี่น้องลงไปเทียบใกล้ๆเด้อค่ะเด้อว่าระหว่างต้นเขากับสาวลาผู้ใดสิสูงกว่ากันค่ะ ค่ะพี่น้องคะนี่คือลำต้นของข้าวเหนียวกีบเดียวข้าวเหนียวนาปีสายพันธุ์ไม่สายอีกหนึ่งสายพันธุ์ของเฮาค่ะพี่น้องค่ะ แปลงนี้นะคะเป็นแปลงหน้าดำนะคะ หน้าดำมือล้วน100%ค่ะพี่น้องเบิงบ่มีเขาหน้าปังแกมเลยค่ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเป็นหน้าดำเนาะค่ะป๊าดเบิ่งใบพี่น้องเป็นตาอ่อนซ่อนเลยค่ะเพิ่น งามค่ะ ลักษณะลำต้นทรงก่อตั้งลำต้นแข็งแรงเลยค่ะพี่น้องสูงประมาณ170เซนติเมตรค่ะ เบิ่งเดี๋ยวสาราสิพาไปกลับกล้องไปเบิ่งให้เพิ่นม่านเขาพี่น้องม่านใหญ่ๆค่ะ พุ่นนะคะพี่น้องเบิ่งดูค่ะ ม่านเขาค่ะ ม่านข้าวเหนียวกีบเดียวพี่น้องพุ่นนะปุ้ย ท้องใหญ่ท้องเป่งขนาดนักเลยค่ะพี่น้องอันนี้เพิ่นกระดำกีบเดียวเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวสาราสิพาพ่อแม่พี่น้องนับเบิ่งว่ามันสิแตกกอได้จากต้นเด้อค่ะหนึ่ง สองสามพี่น้อง สี่ค่ะ ห้า หก เจ็ด แปดนะคะ เก้าประมาณ10ถึง11ต้นค่ะพี่น้องค่ะสำหรับกอนี้ค่ะ อุ้ย ตาออซ่อนเลยค่ะพี่น้องข้าวเหนียวกีบเดียวกำลังม่านแล้วเด้อค่ะ ม่านใหญ่ม่านเป่งใกล้สิยิ่งแขวแล้วเด้อค่ะพี่น้องนี่ค่ะ นี่ค่ะลำต้นนี่ใกล้สิยิ่งแขวแล้วค่ะ นี่ค่ะพี่น้องกล้องโฟกัสให้บ่ อุ้ยต้นสูงเลยพี่น้องค่ะซะแล้วก็ว่าสิ พาย่างไปเบิ่งข้างในอยู่ล่ะค่ะพุ่นนะ น้องเบิ่งดู ต้นสูงแห้งเลยค่ะท่วมหัวเลยเด้อค่ะพุ่นนะ ป๊าด ข้าวเหนียวกีบเดียวพี่น้อง เป็นตาอ่อนซ้อนเลยค่ะ ดีค่ะพี่น้อง เลาะข้างคันแทนาค่ะ เดี๋ยวสาวรัตน์สิพาพ่อแม่พี่น้องย่างเบิ่งค่ะ ข้าวเหนียวกีบเดียว ข้าวเหนียวนาปีนะคะ ซึ่งลักษณะของเพิ่นที่สำคัญที่สุดค่ะพี่น้อง คือต้นสูง ลำต้นแข็งแรง บ่หักล้มนะคะพี่น้อง เหมาะสำหรับนะคะ นาพ่อแม่พี่น้อง นาลุ่ม นาน้ำท่วมนะคะเด้อ เอาไปเฮ็ด เอาไปใส่หนีน้ำได้ดีทีเดียวเลยค่ะพี่น้อง พุ้นนะคะ สิว่าถ่ายแต่หม่องงามๆให้เบิ่งพี่น้อง พุ้นนะคะ งามเมิดซุหม่องค่ะ เดี๋ยวสาวรัตน์สิพาย่างไปเบิ่ง โอ้ นะคะพี่น้อง ข้าวเหนียวกีบเดียวเด้อค่ะเด้อ งามอัศจรรย์ค่ะ บ่ล้มเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ที่สำคัญเลยย้ำเด้อค่ะเด้อ ลำต้นสูงแข็งแรงไม่หักล้มค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นสอดเพิ่นยิงแขวแล้ว เดี๋ยวสาวรัตน์สิมาอัปเดตสู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้องคะ ท้ายสุดนี้นะคะ สาวรัตน์ก็ฝากติดตามไว้นำแน่นะคะพี่น้อง ข้าวเหนียวกีบเดียวลำต้นสูงนะคะ ลำต้นสูง ลำต้นแข็งแรง ไม่หักล้มง่ายค่ะพี่น้อง บ่หักล้มจักเม็ดเลยล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เป็นข้าวเหนียวนาปีนะคะ อีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ได้นำมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังกันเด้อค่ะเด้อ สุดท้ายนี้นะคะ เกษตรกรท่านใดนะคะ สนใจเมล็ดพันธุ์ข้าวเหนียวกีบเดียวของเฮาค่ะพี่น้อง ก็ติดต่อมาหาสาวรัตน์ได้ที่เบอร์ 0985645242 ค่ะพี่น้องค่ะ สาวรัตน์แฮปปี้การเกษตรยินดีให้คำปรึกษาแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเด้อค่ะเด้อ สำหรับแปลงนี้มีไม่เยอะเด้อค่ะพี่น้อง จองก่อนได้ก่อนเด้อค่ะ จองทีหลังอาจสิเบิดก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง สำหรับแปลงนี้นะคะ สาวรัตน์ดำไว้บนเนื้อที่ 2 ไร่เองเด้อค่ะพี่น้อง พันธุ์ข้าวเหลือเท่านี้ค่ะ ก็เลยได้ดำเบิ่ง 2 ไร่เท่านี้ค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับมื้อนี้นะคะ สาวรัตน์แฮปปี้การเกษตรสาขาขอนแก่นของเฮาเด้อค่ะพี่น้อง ค่ำแล้วก็ได้กำลังแดดแฮงอยู่ค่ะพี่น้อง ประมาณ 5 โมงแลงแล้วค่ะ ก็สิได้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวสาวรัตน์สิมาอัปเดตสู่เบิ่งอีกจักประมาณจัก 4-5 มื้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง บ๊ายบายจ้า